เทิดมิ่งขวัญเหนือเกล้าเหล่าประชา คู่บุญญาจอมจักรินแผ่นดินสยาม ไทยร่มเย็นเป็นสุข ทุกโมงยาม กอบงานงามเรื่องล่าเกริกสากล ทรงงานด้านสตรีไทยได้ตระหนัก แจ้งประจักษ์แนวทางสร้างสืบผล น้ำพระทัยโอบเอื้อเกื้อกูลชน บันดาลดลความรุ่งเรืองทั่วเมืองไทย เฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินีศรีสยาม ทั่วเขตคาม ปรีเปรมเกษมสมัย รวมราชรัฐ แซ่ซ้อง ก้องเกียรติไกร น้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านางสาวสุกัญญา ประจวบเหมาะประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ พร้อมด้วยองค์กรสมาชิกและสมาชิกสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์